ตอนนี้ก็นั่งรอทีมงาน
แต่ผมก็จะเก็บแร่ตรงกลางกับ
นิวตันกับน้องติวเตรียมตัวไปโรงเรียนนะครับ นั่งดูโทรทัศน์กัน
ก็คือบล็อกธรรมชาติ
เป็นการ์ตูน เขาเรียกการ์ตูนอะไรนิวตัน
บล็อกหาง่ายก็คือบล็อกประเภทอิฐ
ไมครับอ๋อเด็กๆชอบไมครับนะครับ
เคยบินผ่าน
ดูก่อนไปโรงเรียนเดี๋ยวมีเวลา เหลือประมาณ10 นาทีรีบกินแล้วไปโรงเรียนครับ
หลังจากนี้ผมแวะมาหาต้นอาซาเลียต้นนี้หลายรอบ คนมันขี้มันช่วยไม่ได้บล็อกต่อไปที่เราต้องการ
กินกับข้าวกับอะไรวันนี้
เกิดได้จากธรรมชาติที่ไหนโค้งสมองและที่นี่ยังมีอีกหลายอย่างที่ผมยังสามารถเอาไปใช้ได้เสร็จแล้วก็แวะมาหยิบ redstone
มีไก่นะครับ มียำแล้วก็
layer แต่กูไม่มี shovel silk touch เพราะงั้นก็เก็บแค่ snow block
หน่อไม้พริกแกงครับ
จะเริ่มวางบล็อกกันได้แล้ว
ครับเดี๋ยวรีบไป เรียนกันนะครับ เด็กๆ
สัก10,000กว่าบล็อกก็น่าจะพอแล้วและดูเหมือนว่าช่องนี้จะมีบล็อกที่เราต้องการ
เตรียมตัวไปโรงเรียนครับ นิวตันเอาไป100แล้วเอามาทอนด้วยครับ ตามที่เรากำหนดตกลงกันไว้น้องเตียว
ครับ
โอเคเดี๋ยวไปโรงเรียน
ไปกันต่อ
ไปกันต่อเลยครับ
ไปต่อไปที่โรงเรียนครับ เย้
ลูกเสือลุย สักครู่น้องนิวตันลืมหมวกนะครับก็เลยให้ไปปิดประตูด้วย บ้านเราอยู่ที่พนัสนิคมนะครับผม เดี๋ยวไปส่งเด็กๆที่โรงเรียนกันครับ โอเคครับไปเรียนกันเลยครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายตั้งใจเรียนลูก ลูกเสือมาส่งที่โรงเรียนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปดูที่หน้างานกันต่อเลยนะครับ ส่งลูกเสือเรียบร้อยแล้วครับผมนิวตันกับติวเตอร์ ฟังเพลงชาติกันครับผม เดี๋ยวผมก็จะเดินทางไปหน้างานนะครับ ดูว่าวันนี้มีงานอะไรกันบ้างก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมทีมงานกรชัยคนสร้างบ้านนะครับ ฝากติดตามช่องของเราด้วยครับ สวัสดีครับ